ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Poppy ก็จะมาล้างหน้า ล้างหน้า อันนี้เหงื่อทั้งนั้นเลยนะคะ จริงๆอ่ะ Poppy เป็นคนฮอร์โมนอ่ะ ผู้ชายอ่ะ เยอะกว่าฮอร์โมนผู้หญิงนะ อันนี้ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่เราล้างหน้า ใครที่ดั้งไม่มีนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นค่ะ ใครที่อยากให้ อ่า ดั้งอ่ะ โด่งๆ มโน อันนี้มโนไปเองนะคะ ถูแบบนี้ นวดเรื่อยๆ นี่นวดจนหายใจคล่องแล้วนะคะทุกคน <laughs> นะคะ ป๊อปจะเป็นสิวอะบริเวณตรงเนี้ยเยอะนะคะ ทุกวันก็ถู ทำความสะอาดนวด เป็นการนวดกรามตรงกรามไปในตัวด้วยนะคะ นี่ ค่ะ นะคะ เวลาเราแต่งหน้านะคะ คิ้วเราอะค่ะ นะคะ ปัด นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วย แต่อันนี้ของป๊อปไม่ได้ ปัดคิ้วนะ เมื่อกี้ออกกำลังกาย ยังไม่ได้แต่งหน้าไปไหน อันนี้ หน้าสด ยังไม่ได้แต่งหน้าไปไหนเลย เคลียร์งาน เคลียร์งานตัวเอง เคลียร์งานบ้าน ทานข้าวออกกำลังกาย ตอนบ่ายก็ ลงช่อง YouTube นะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ช่อง Poppy The Youtuber kiss นะคะ นี่ นะคะ โอเค เนี่ยจะสังเกตจะมีสิวอยู่นะคะ บริเวณตรงนี้ ค่ะ จริงๆอ่ะ เพื่อนๆอ่ะ จะล้างสักสองครั้งก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้ รองพื้น นะคะ ตอนเย็นๆอาจจะล้างสักสองครั้งก็ได้ แต่นี้ นะคะ ไม่ได้ใช้รองพื้น เดี๋ยวเราจะพอกหน้านะคะ ด้วยสมุนไพร เป็นขมิ้นค่ะ ส่วนใหญ่ป๊อปจะใช้เป็นสมุนไพรไทยนะคะ จะเป็นขมิ้นนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือ ร้านขายสมุนไพร ได้ทั่วเลย นะคะ นี่ ตรงนี้สิวชอบขึ้นเยอะพอกเข้าไป อันนี้หน้า หน้าของป๊อปอะค่ะ เปียกอยู่แล้ว ถ้าขมิ้นมันแห้งไม่เป็นไรเอามาทาได้เลย นี่ขมิ้น ทาได้เลย ทาไปเลย ทาไปเลย ตรงนี้เป็นสิวเยอะใช่ไหม เนี่ยบริเวณเนี้ยของป๊อปจะเป็นสิวเยอะ เนี่ยค่ะ พอกไปเลย ขึ้นนะ ขึ้นดีนะ เจ้าสมุนไพรตรงนี้ก็จะไปจัดการนะคะ สิ่งที่สะสม นะคะ แบคทีเรียต่างๆ สิวอุดต้นอุดตันนะคะ สิวฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ย ขมิ้นเนี่ยมันจะช่วยให้ผิวของเราไม่ไวต่อแสงด้วยนะคะ ใครที่หน้าหมองคล้ำก็ใช้สมุนไพรดูนะคะ ตบตื่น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  <laughs> ตบหน้าหน่อย นะคะ พอกไม่เยอะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้พอกเสร็จเรียบร้อยมันจะมีเหลือทาที่มือได้ นะคะ ช่วยไม่ให้มือเราหมองคล้ำนะคะ หมองคล้ำแล้วก็ไวต่อแสงแดดนะคะ นี่ นะคะ ทาไป นะคะทาไป โอเค เดี๋ยวล้างมือก่อน นี่เราทิ้งไว้นะคะ สัก หนึ่งนาทีก็ได้นะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะ หลังจากปล่อยทิ้งไว้หนึ่งนาทีแล้วนี้ทีนี้เราก็ขัดนะคะ ขัดขัดขัด ขัดกันนะคะ อย่าลืมนะฝากติดตามช่อง Poppy The Youtuber kiss ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ Poppy ด้วยนะ อยากให้ Poppy นำสาระดีๆด้านใดมานะคะ แนะนำเพื่อนๆ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ ใต้โพสต์ได้นะคะ เดี๋ยว Poppy จะแนะนำในส่วนของการยิง ad โฆษณาบน Facebook นะคะ ทราบว่าตอนนี้มีเพื่อนๆทักมานะคะ แจ้งมาหลายท่านว่าค่าโฆษณา ad แพง นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีปรับนะคะ ก็ไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าปรับแล้วเนี่ยมันจะโอเค ขึ้น มันจะ คือมันดีขึ้นอะแต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องดูที่การทำโฆษณาของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าการทำโฆษณาของเพื่อนๆเนี่ยติดแบบออร์แกนิกหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ได้ติดแบบออร์แกนิกนะคะ ติดแบบปกติอย่างนี้ นะคะ หรือว่าจะต้องยิง ad ที่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ บางธุรกิจอะเพื่อนๆ Poppy เข้าใจนะคะว่าการแข่งขันสูงนะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ ทำใจยอมรับนะคะ หาวิธีที่เราทำแตกต่าง กับท่านอื่นคนอื่นนะคะ ถาม Poppy ได้เลยนะคะ Poppy ไม่มีคำว่ากักเลยนะคะ อยากบอกอยากช่วยทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะผ่านยุคโควิดไปด้วยกันนะคะ นะคะ ที่เรานวดหน้า ปริมาณ นะคะ นี่นะ นวดดั้งหน่อยสิ ไม่มีดั้งนะคะ <laughs> โอเค มาเนื้อเดียวกันละ หลังจากนั้นล้างหน้า อ้าว นะคะ ไม่ยืนงงในดงกล้วยกันนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ลองเอาไปทำดูดีแล้วก็อยากบอกต่อนะคะ เนี่ยเป็นสิว แต่ก็ใช้ทุกวันนี้สิวลดแล้วนะคะ มันจะสิวของป๊อปตอนนี้มันจะขึ้นบริเวณข้างแก้มนะคะ แบบนี้แหละ คนฮอร์โมน แต่ก็เป็นข้อดีนะคะ ฮอร์โมนไม่ปกติก็โอเคอยู่ เราสามารถ นี่ค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah.
หลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลง
Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
อันนี้คือว่านหางจระเข้นะคะ
Stay a minute, another
โอ้ย
Hold on a second, I love this moment, yeah.
ว่านหางจระเข้ตบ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 
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time. Bathtub, we don't gotta rush no, never gonna rush no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo.
ค่ะ
I still show up on time.
โอเค เรียบร้อยแล้ว
Hold on a
ค่ะ ตบตบแล้ว นะคะ เรียบร้อย ไปอาบน้ำกัน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอในคลิปหน้านะ อย่าลืมนะ ช่อง Poppy The Youtuber kiss.